สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชา Happy Channel ค่ะ วันนี้นะคะชาก็ได้เดินทางมาที่มินามิคาชิวะนะคะที่โรงแรม The Grand Park Hotel นะคะอยู่ที่มินามิคาชิวะเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ไหนๆก็ไหนๆก็มาทั้งที ก็มาค้างที่โรงแรมนี้กับเพื่อนรุ่นน้องนะคะ แล้วก็คนนี้ท่านเป็นเจ้าของ ispa ที่จังหวัดหาดใหญ่ค่ะ เป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของความงามว่างั้นเถอะไหนๆก็มาทั้งทีก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์นะคะ เจ้าของสปาที่หาดใหญ่กันว่าเขามีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง แล้วก็อาจจะมีเคล็ดลับดีๆ มาบอกพวกเราในเรื่องสาวๆที่ชอบเรื่องความงามกันค่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปพบกับเธอกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องเปิ้ล
สวัสดีค่ะพี่ชา
เป็นไงบ้างแหมไม่ได้เจอกันนาน มาเจอทั้งทีก็มาเจอกันที่แบบว่าโรงแรม The Grand Park Hotel เนาะ
ดีใจที่ได้เจอพี่ชาค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพี่ชาก็ไหนๆมาเที่ยวทั้งทีมาเจอน้องเปิ้ลเนาะก็เลยอยากจะถามน้องเปิ้ลว่ามี ประวัติความเป็นมายังไง แล้วก็ ในเส้นทางของความงามของน้องเปิ้ลนะจ๊ะ
อ๋อได้ค่ะพี่ชาในเส้นทางของความงามนะคะเปิ้ลก็ทำงานตั้งแต่20 กว่าเกี่ยวกับด้านนวดนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับการนวดหน้าของสไตล์ลอนดอนของอโรมาแล้วก็ไปทำงานสปาเรือนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ได้อบรมต่างๆแล้วก็มาเปิดร้านของตัวเองที่หาดใหญ่
อืม อืม
ispa Wellness Club ค่ะ ค่ะพี่ชาวันนี้มีอะไรจะให้เปิ้ลรับใช้บ้างคะ
ก็คือไหนๆก็เจอกันทั้งทีเนาะกับมืออาชีพอย่างน้องเปิ้ลคือเนื่องจากว่าพี่ชาก็เป็นคนชอบเรื่องความงามนะคะชาก็เป็นคนที่ชอบเรื่องความงามเหมือนกันแต่ทีนี้ว่า
ค่ะ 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 อืม
อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆทั้งทีอยากให้คนที่เพื่อนๆนะคะที่ชอบเรื่องของการดูแลตัวเองและเรื่องต้องการจะให้แบบทำยังไงให้ดูดีตลอดเวลาก็ต้องมาพึ่งมืออาชีพอย่างน้องเปิ้ลเรานะคะว่าน้องเปิ้ลจะมีอะไรมาแบ่งปันพวกเราบ้าง
ค่ะ ได้ ได้ค่ะพี่ชาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีเคล็ดลับเล็กๆจากการที่เราสะสมประสบการณ์มาอย่างการเอ็กซ์ไซส์ไปหน้าอย่างง่ายๆนะคะให้สาว 2,000 ปีแม้ 90 ก็ยังสวยตามวัยที่สมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีวินัยนะจ๊ะ
นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
มันต้องทำแบบประจำค่ะพี่ชาเหมือนกับเราออกกำลังกายใบหน้าถ้าเราไม่ทำประจำมันจะก็ห้อยตามวัยค่ะเพียงแต่เราช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะพี่ชาเหมือนกับเอ็กซ์ไซส์ให้มันกระชับ
โอเคค่ะ
ค่ะเรามาดูกันไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะเจอกันค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมามีเคล็ดลับนะคะ มาฝากเล็กๆน้อยๆสำหรับการเอ็กซ์ไซส์ใบหน้านะคะ เพื่อที่จะแม้เราอายุ 50-60 หน้าเราก็จะไม่หย่อนคล้อยมากนะคะ เรามาเริ่มท่าที่1นะคะ ก็เรียกว่าท่าเดรนน้ำเหลืองค่ะสำคัญมากนะคะ หลังจากที่นั้นเราต้องทำความสะอาดใบหน้าให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ warm ด้วยน้ำมันหรือครีมที่คุณมีนะคะ นี่เรา warm เรียบร้อยนะคะ เราจะมาเริ่มท่าเลยนะคะ เดรนน้ำเหลืองนะคะ warm นะคะ ท่าที่1นะคะ เคลียร์น้ำมันให้ไม่ให้หน้าแห้งนะคะ ทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ เริ่มนะคะ หมุนตรงนี้นะคะ หมุนตรงหน้าผากนะคะ 3 รอบ ค่อยๆเดรนลงมาค่ะ ลากมาที่ไหปลาร้านะคะ ดูครั้งแรกดูก่อนนะคะ แล้วก็จะหลดลงไปที่ ใต้รักแร้เรานะคะ โอเคนะคะ เราจะทำ7ครั้งนะคะ เบสิกคือ7ครั้งนะคะ ทีนี้จะทำให้3ครั้งก่อนนะคะ ดูนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะ เราทำพอ น้ำหนักกลางๆ การแรงเกินมันจะทำให้ผิวเราเสียเกินไปนะคะ เดรนลงมาค่ะ ปึ๊บ มาลากมาตามไหปลาร้าของเรานะคะ เดนไปที่ใต้รักแร้ค่ะ ร่องรักแร้นะคะ อันที่2นะคะ ครั้งที่3นะคะ 1นะคะ หมุนนะคะ 1 2 3นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ค่อยๆเดรนลงมาค่ะ พอนี้เราจะมาที่ หลังใบหูนะคะ เราหมุน 1 2 3นะคะ นึกในใจว่าเราเดรนน้ำเหลืองของเสียทั้งหมดนะคะ ดีท็อกที่ติดค้างอยู่ตรงกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเราเดนมาที่ไหปลาร้าค่ะ ค่อยๆลากเขาลงมา แล้วก็สไลด์มาที่ รักแร้ปล่อยลงไปนะคะ โอเคค่ะ อีก4ครั้งนะคะ คราวนี้เราจะเพิ่มเทคนิคอีกนิดหนึ่งนะคะ เป็นการหายใจนะคะ เราเรียกผสมผสานเมื่อเราคล่องแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่คล่องคุณก็ใช้แบบปกติไปก่อนนะคะ คราวนี้จะทำแบบ advance ให้ดูนะคะ ในการผสานกับลมหายใจนะคะ 1 หายใจเข้า หายใจออก นะคะ นี่คือหายใจเข้าหายใจออก ถ้าคุณยังทำไม่ได้ก็ทำปกติหายใจเข้าตามปกตินะคะ เรามาดูนะคะ หายใจเข้า สุดๆนะคะ ให้จงลึกถึง ตรงสะดือนะคะ หายใจเข้า หายใจออก นะคะ ปึ๊บปึ๊บนะคะ หมุน3ครั้งค่ะ เอาธรรมดานะคะ หายใจปกติธรรมดาดูนะคะ จะเห็นความแตกต่าง ลากมา หมุนตรง หลังใบหู3รอบนะคะ เราเคลียร์ต่อมน้ำเหลืองแล้ว และลากต่อมน้ำเหลืองนะคะ ลากมาที่เป็นดีท็อกนะคะ เพื่อเคลียร์ให้มันเกิดการหมุนเวียนนะคะ ของเลือดลมของเรา และลากไป drain ที่ ต่อมรักแร้น้ำเหลืองนะคะปึ๊บนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเกร็งคุณต้องผ่อนคลาย คุณอย่าเกร็งนะคะ นั่นก็ผ่อนคลาย เอาละค่ะ ครั้งที่5นะคะ หมุนค่ะ คราวนี้เราให้หายใจธรรมดาก่อนนะคะ ลากมา หมุนหลังใบหูนะคะ 1 2 3 จินตนาการว่าคุณได้ เอาของเสียนะคะ จากใบหน้าของเรานะคะ ดีท็อกต่างๆ ผังผืดต่างๆ การบวมน้ำต่างๆ ออกมา drain ลงไป drain ลงไปที่ต่อมน้ำเหลือง ใต้รักแร้ปล่อยออกไป นะคะ ครั้งที่6นะคะ ต่อไปเราจะผสมผสานการหายใจนะคะ หายใจเข้า เดรนมาหายใจออก สุดลมหายใจ นี่คือท่าที่1ค่ะ นะคะ ถ้าเราเมื่อยเราก็ตีนะคะ โอเคค่ะ
ครูเปิ้ลจะเป็นเจ้าของ ispa Wellness Club นะคะ อยู่ที่ หาดใหญ่ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใน EP ที่ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ